ารของตัวไหม ใบหม่อนเป็นอาหารของตัวไหม
เอามือชี้ด้วยลูก
ถ้าเราเลี้ยง
เลี้ยง
เลี้ยงตัวไหมก็ต้องปลูกต้นหมอย
หม่อน
หม่อน เพราะตัวไหมกินใบหม่อน
ใบหม่อน
ใบหม่อน ต้นหม่อนเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่าย ต้นหม่อนจะขึ้น
ขึ้น
ขึ้นดอกงาม
งอกงาม
งอกงามดีในหน้าฝน ชาวบ้าน
ชาวบ้าน
ชาวบ้านจะเก็บใบหม่อน
หม่อน
ใบหม่อนไปเลี้ยงตัวไหม
เลี้ยง
เลี้ยงตัวไหม ตัวไหมจะทำใยไหมเป็นรัง
หุ้ม
หุ้ม
หออุมอหุม ไม้โท หุ้ม
หุ้มตัว เขาจะเอาใยไหมไปทอเป็นผ้าไหม ใช้
ใช้
ใช้ตัดเสื้อผ้า ใช้ทำกระเป๋าถือได้
ต้นหม่อนชอบขึ้นในฤดูไหน
หน้าฝน
เออ ตัวไหมเอาไปทำอะไรได้บ้าง
ทำเสื้อ ตัด
เสื้อผ้า
ตัดเสื้อผ้ากับกระเป๋าถือได้
เขาเอาส่วนไหนไปทำเป็นผ้าไหม ที่มันเป็นใยออกมาน่ะ เขาเอาอะไร ใยอะไร
เอาใยไหม
โอเค เก่งมาก